ขอบคุณแม่ผมที่พาไปใส่ฟันนะฟันปลอม ขอบคุณอาหมอที่โรงพยาบาลอานันต์ เกษียณแล้วที่ทำฟันให้ครับ คนลพบุรีครับผม ขอบคุณแม่ผมขอบคุณคนลพบุรีที่บอกว่าฟันโยกรีบไปใส่มันจะได้ไม่โยก อืม ถ้าเกิดไม่ใส่แล้วคอย แล้วคอยจะใส่รากฟันเทียมโอ้โหฟันมันหายมันก็โยก อะไรเงี้ยเขาบอกให้ไปใส่ฟันปลอมก่อน แล้วมีตังค์แล้วก็เราก็ถอดออกได้แล้วก็ใส่รากฟันโอเคครับผมไปใส่มาแล้วครับแม่ครับไปใส่มาแล้วทุกคน ก็เห็นเรซินแฉลออกมาบ้างก็อย่าว่ากันนะเป็นฟันปลอม คุณหมอว่าอาหมอว่า ถ้าเกิดเจียออกอ่ะ มันจะไม่แน่นนะ อืมก็ฟันปลอมฟันจริงนะ <laughs> ก็ ใส่มาแล้วครับ เดี๋ยว วันพฤหัสก็ออกไปไหนไม่ได้อีกหมอนัดไปถอนรากฟันไอ้ตัวนี้ออกแล้วก็ขูดหินปูน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำแหวนนพเก้าต่อหรือเปล่าหรือว่าจะทำ ทำงานทีดีเดี๋ยวมาดูกันตัดสินใจก่อนอยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เรียนข้าวภูเขาทุ่งนาเลย ที่บ้านนะ มีข้าวสารมีอาหารตามสั่งมีกาแฟสดมีไอติมมีอาหารตามสั่งมีเครื่องดื่ม มีขายอุปกรณ์การเกษตรมีปุ๋ยมีแกลบมีขี้วัวทำเกษตรทำนาเป็นร้อยพันไร่ก็มาติดต่อได้พี่ชายก็เป็นบริษัทปุ๋ย แล้วก็มีนวดผ่อนคลาย เก้าเหรียญมีนวดผ่อนคลายนวดแผนไทย ข้าวหอมมีน้ำแพ็คขายส่งแล้วก็มีนวดสปาก็เลือกเอาเลย ผมปั้นพระก่อแม่กินอยู่หลังบ้านนะ <laughs> โอ้ยเก็บตังค์ซื้อเครื่องจักรแม่ต้องมาเก็บตังค์ใส่ฟันอีก รากฟันเทียมตีก็สามหมื่น โอ้ยคงอยู่กับผมอีกนานในฟันปลอมตัวเนี้ยเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลย สามซี่ เก้าหมื่น แม่งตีไปแสนเลย โอเคครับ อ่า จะได้งานใหญ่ตุ้มเดียวเลยนะพอได้งานใหญ่อะ คือจะใส่บิวว่า <laughs> ซื้อเครื่องจักรมาทำงานต่อดีกว่าอะไรเงี้ยกลัวจะเป็น โอเคครับ ก็แก่แล้วครับสี่สิบกว่าแล้ว โอเคครับ ใส่ฟันปลอมแล้วครับทั้งบนทั้งล่างเลยบนบนซี่หนึ่งฟันล่างสองซี่ <laughs> รถชนครับ ไปแล้วอยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมเดี๋ยวมาดูงานครับขอบคุณแม่ที่พาไปทำฟันครับ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวคุณรหัสไปทำกันต่อ